One day with me วันนี้จะพาไปดูกันว่าเด็กไทยในเกาหลีทำอะไรกันช่วงปิดเทอม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อสา ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Ewha Women's University คณะ Communication and Media กำลังจะขึ้นปี 3 แล้ว หลายๆ คนก็คงสงสัยว่าปิดเทอมไม่กลับบ้านเราจะมีอะไรให้ทำ ขอบอกเลยว่าเยอะมากไปดูกันเลย เช้านี้ของเราก็เริ่มตอนเที่ยงนะคะ อยู่ดีๆงานเข้าตื่นมาก็เลยทำงานก่อนเลย บนเตียงที่ประจำของเราเอง แล้วเราก็จะไปออกกำลังกายกัน อันนี้เป็นฟิตเนสในหอใช้ได้ฟรี ก็จะมีพวกเครื่องเล่นธรรมดาธรรมดาปกติเราก็จะมาเดินลู่วิ่ง วันนี้ก็เดินไป 45 นาที พร้อมกับดูหนังฟินๆนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวลงไปซ้อมดนตรีกัน ให้ทุกคนดูว่าทางเดินมันมีแต่เขาทั้งนั้นเลย ใครอยากออกกำลังกายก็เยี่ยม อันนี้ทางขึ้นไปห้องซ้อมก็ชันๆ เดินไม่ดีมีร่วงนะคะ ห้องซ้อมมันจะเป็นแบบไม่มีเจ้าของอยู่ เราจองเวลามากดรหัสแล้วก็เข้าไปใช้ได้เลย ห้องก็จะหน้าตาประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่ชมรม band เป็นยอนับทงอาดี คือชมรมที่แบบรวมเด็กจากหลายๆมอไว้ด้วยกันไม่ใช่ของมหาลัย เราก็เป็น vocal นะคะ แต่ว่าเพื่อนขอให้ช่วยเล่นกีตาร์ด้วยก็เลยต้องมาซ้อมเพิ่มหาเรื่องใส่ตัวสุดๆ เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตตอนช่วงสิ้นเดือนสิงหา ก็เลยต้องออกมาซ้อมทุกวัน ไว้จะถ่ายบรรยากาศคอนเสิร์ตมาให้ดูด้วยนะคะ ยืนยืนนั่ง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 ยืนยืนสู้เขาครับ เสร็จแล้วก็นั่ง bus กลับไปเก็บกีตาร์ที่หอก่อนกลัวเปียก ให้ทุกคนดูว่าทางขึ้นหอมันแบบเขาทั้งหมดเลยไม่มีทางลาดนึกว่านั่งรถไฟเหาะนะคะ ของเสร็จก็ออกมากินข้าวกัน นี่คือร้านสลัดร้านโปรดเรา เพราะว่าแบบเริ่มต้นแค่ 6,900 วอนนะ แต่วันนี้ปิดเร็วจบ ก็เลยต้องมากินร้านอาหารเกาหลีข้างๆแทนนะคะ ร้านนี้เจ้าของใจดีมาก
저 순두부찌개 하나 주세요.
เป็น feel จะมากินทุกครั้งที่คิดถึงข้าวบ้าน เพราะว่าคุณป้าที่เขาทำคือทำอร่อยมาก แล้วแบบเครื่องเคียงก็คือให้เยอะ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  ตัดคลิปไปก็หิว โอเคเสร็จแล้วเราก็มานั่งทำงานต่อที่คาเฟ่ประจำของเรานะคะ คือมันต้องเสียค่าน้ำก่อนถึงจะมีแรงทำงาน และเหตุผลที่ทำให้เรายุ่งมากปิดเทอมนี้ก็คือ ตอนนี้เรากับเพื่อนๆคนไทยกำลังเข้าร่วมกิจกรรม Student Ambassador ของจินรามยอนอยู่นะคะ ใครอยากรู้ว่ามันคือกิจกรรมอะไรต้องทำอะไรบ้างก็สามารถติดตามได้ที่ IG นี้เลย แล้วก็มีลงคอนเทนต์ไว้เยอะมาก ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย เย้ เป็นงานแข่งแรกที่เราลงที่เกาหลีก็เลยต้องเตรียมอะไรเยอะมาก นอกจากนี้ก็มีต้องถ่ายคอนเทนต์โปรโมทเที่ยวเกาหลี ต้องสมัครทุนออนไลน์ Ambassador ของมอทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดจนนอนเช้ากินข้าวไม่ตรงเวลาเลยโดนหยอดน้ำเกลือเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กลับหอมาตอนประมาณ4 ทุ่มมาทำงานต่อนะคะ อันนี้เป็นห้อง feel แบบว่าห้องอเนกประสงค์สามารถใช้เสียงได้ แล้วก็เสียบโปรเจคเตอร์ดูหนังได้ด้วย อันนี้คือที่เราเคยมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เราทำไปทำมาก็ง่วงมากเลยกลับมาทำงานต่อบนเตียง เราต้องส่งฟอร์มขอทุนภายในคืนนี้ก็เลยรีบปั่นอยู่กำลังจะกดส่งอยู่แล้วคิดว่าอ๋อกดต่อไปมันจะเป็นหน้าส่งแน่เลยสรุปคือมันต้องเขียนต่อ ได้แต่กรี๊ดอยู่ในใจเพราะว่า mate นอนแล้ว สุดท้ายคือตี 3:30 finally ก็ได้กดส่งเย้ แล้วก็นอนกันเถอะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย